จะยกไปยกยกย
โอ้โอ้
ก
โอ้อะไรนะ
ไม่มีแรงไม่มีแรงกิน
ยัง ย่างอยู่
ไม่มีแรงไม่มีแรง
ให้กุ้งเอาไป
ยี่สิบเจ็ดมีนาหกสอง
อาหนูไม่มีแรงเลย
ไม่มีแรงเลย
สิบ
ไม่มีแรงกิน
เจ็ด จุดสี่ห้า
อิ่มแล้วไง
เห็นเห็นแล้วท้อเลย <laughs> เยอะ
อ้าวอุ่นมันยัง
หืม
แต่นี้
หา
พี่เบล
ก็ราคาเดิมพี่แอน
อะไรอ่ะพี่อายไปไหนเฮ้ย
มา
<laughs> ไม่ชวนอเล็กกินเลย ใช้ใช้อันนี้มาชีสอ่ะเบล ใช้ถูกถูกอันเนี่ย
นี่มันทะลักเลย
ไส้ทะลักเลยล่ะ โอ้แน่นอน
มาแป๊บนึงพ่อ
อ้าวโอ้พ่อใช้ไม่ได้เรื่องเลยเนี่ยไบเนี่ย เออ ร้อนป่ะ ร้อนนะเดี๋ยวนะพอนั้น
ร้อนลิ้นน่ะ
จิ้มไม่
โต้หนู มันเอา อันนั้นเก็บ
แม่เอายายอะดิ ใช่ยายเอายำมา
กินให้หมด
ยายนั่งหลังมาแล้วนะ
ไปบอกไม่ต้องรอ
แล้วมีกันแค่นี้มันจะกินหมดไหมเบ๊
ยายอ่ะ
ไป
อ่ะเอาลงมาเอามาใส่จานหนู
เอาจานขึ้นไปหายายง่ายง่ายกว่านะ อ่าไปเอาถุงด้วยแล้วเว้ย
ดูสิ ยายเอามาเอามาใส่
พออบแล้วก็กรอกเลยด้วย
อ๋อ
อืม มีเตาอบแล้ว
มาแล้ว
ยายทำแบบไม่เผ็ดไม่ใส่ผักด้วย
โอ้ หยิบเอากระป๋องมาเออ
แล้วหนูก็ไม่มีช้อนเนี่ยโอ้ช้อนนั่นน่ะ
ใช้ซ่อมมา
มีน้ำหมาด้วย มีน้ำหมาด้วย
เฮ้ยอร่อยจริงนะ
อ่ะ น้ำหมาด้วยน้ำหมา
อ่ะเดี๋ยวไปเอา
ต้องใส่ไปนะไม่ใช่
อ่ะไปอันนี้ที่ว่าด้วย
นี่มันเกิดใครอะมันเกิดหนู
เดิน เดินจะอิ่มอยู่แล้ว
โอ้ยกระโดดไม่ไม่อยู่ไม่อยู่แล้ว
เดินไปเดินมา
อันนี้มันเกิดใคร
เออการ์ตูนไม่อยู่ไม่มีใครแย่งอะไรเฮ้อะไร
เซ็งเลยการ์ตูนไม่อยู่เนี่ย
อ่ะไม่น้อยอ่ะ
เห็นไหม
เอ๊ะ ปลาจะมาแอบกินไก่ ไปกินอะไร
ไม่
ดีแหละ
เจ็บเหรอลูกไม่เป็นไรนะให้สองให้สองปีเลย
ได้ไหม ให้จบฟรีเลยนะ อ่ะครู
อ่ะ
รับเด็กลูกรับ
นี่น้องเอาเอามาแม่
นะ ประดวนพามานี่
Happy birthday
มองกล้องด้วย หนึ่งสอง หนึ่งสอง หอมประดวนกัน
มีพัดลมแม่หอมแก้ม
หอมประดวนด้วย
หกขวบ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ห้าขวบเหรอ
ห้าขวบเขาจะ
โอ้ ยังยังไม่หมด
เลขเลขลูกกินเยอะยังฮอทดอกอะไรเนี่ย
หนึ่ง
ไอ้หนู
เจ็ดเจ็ด
ฮอทดอกหมดเลย